โอเคครับวันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟหรือสุ่ม ID เกมอะไรจะมาแนะนำนะครับ นี่นะครับวิธีการสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเข้าสู่ระบบนะครับนี่ครับกดเข้าไปมุมซ้ายบนนะครับนี่ครับเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ พอเราสมัครเสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นวิธีการเติมนะครับนี่ครับดูวิธีการเติมนะครับ นี่นะครับ พอเราเติมเสร็จแล้วเราก็เอาลิงก์มาวางไว้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูวิธีการสุ่มให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสุ่ม ID สุ่มท่าปักธงสุ่มของไม่เกลืออะไรประมาณนี้นะครับ สุ่ม ID นะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นสุ่มท่าปักธงนะครับแต่ผมจะเลือกเป็นสุ่มรหัสไม่เกลือนะครับ นี่นะครับทำการสุ่มไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลคนที่ได้นะครับคนที่สุ่มได้นะครับ โอเคครับผมก็ได้68เพชรนะครับผมจะทำการสุ่มอีกรอบเลยนะครับ จะได้ไหมครับ โอเคครับเราก็ได้68เพชรอีกรอบนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มอีกรอบนะครับ ผมเติมเครดิตมาเยอะครับไม่ต้องกลัว โอเคครับเราจะได้ไหมครับโอเคครับเราได้68เพชรอีกรอบนะครับไม่เป็นไรครับผมจะทำการสุ่มอีกนะครับ ดูครับว่าจะได้ไหมครับ ได้68เพชรแล้วครับไม่เป็นไรครับผมเติมมาเยอะครับทุกคน นี่ครับผมก็ทำการสุ่มไปเลยครับ นี่ครับจะได้ไหมครับจะได้ไหมครับ เฮ้ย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 ได้เคมังกรฟ้าเฉยทุกคน ได้จริงครับเว็บนี้ อันนี้ก็เป็น ID เกมที่เราได้นะครับนี่ครับกรุณาทักเพจเพื่อรับของรางวัลนะครับโอเคครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการทักเพจมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเซ็นเซอร์ไว้นะครับ นี่นะครับได้จริงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้รหัสมังกรฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับใครที่อยากสุ่มเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ แบบตึงจัดนะครับทุกคนนี่นะครับ ตึงจัดตึงจ๋าครับทุกคน ใครที่อยากสุ่มเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับแบบเว็บนี้ดีเกินโอเคครับก็กับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีรหัสมาแจกอีกแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วผมก็แจกไปแล้วนะครับแต่น้องเขาก็ยังไม่ทักมานะครับเดี๋ยวผมจะเอามาแจกใหม่นะครับเอาไม่ดีถ้า วันนี้น้องเขายังไม่ทักมานะครับผมจะแจกคนอื่นเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็จะมาแจกอีกนะครับ ก็ คลิปที่แล้วก็ ผมก็แจกไปแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ ก็นั่นแหละ ใครที่อยากได้ก็ดูคลิปไม่จบนะครับผมเห็นคนดูคลิปไม่จบหลายคนอยู่นะครับ ใครดูคลิปไม่จบก็อดเลยนะครับถึงผมสุ่มเจอแต่ผมก็ไม่แจกนะครับ โอเคครับไอคนที่ผมบอกว่าได้ครับ ส่วนมากเขาจะไม่ทักมานะครับ ใครที่อยากได้ก็ทักมานะครับคนที่ผมสุ่มได้นะครับ ทักมาหาผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้รหัสไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูรีวิวเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมแล้วก็ดูคลิปให้จบนะครับย้ำต้องดูคลิปให้จบเท่านั้นนะครับถึงจะได้ โอเคครับเราจะไปดูคลิปกันเลยโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูของกันเลยนะครับนี่นะครับชุดประมาณนี้นะครับใครที่ได้อย่าลืมทักมาหาผมนะครับ ต้องทักมาเท่านั้นนะครับถึงจะได้นะครับ หรือไม่ก็เอาลิงก์เฟซตัวเองมาวางไว้นะครับผมจะได้ทักไปได้ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะชุด ของก็เยอะอยู่นะครับ ตึงจัดอะครับทุกคน ฝากแชร์คนละ 2-3 แชร์ด้วยนะครับ นะครับ ลืมบอกนะครับ คนดูต้องแชร์ด้วยนะครับ ถ้าผมแบบเข้าเฟซคนที่ได้ไปแล้วไม่ได้แชร์ผมก็ไม่แจกนะครับ ถ้าผมตรวจว่าคุณไม่ได้แชร์อะไรอย่างนี้ผมไม่แจกนะครับ ทุกคนต้องแชร์ด้วยนะครับ คนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ถึง100ไลค์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแจกอีกนะครับท่านผู้ชม คือเมื่อเช้าผมไม่ว่างเว้ยผมก็เลยลืมทำปกคลิปนะครับ นี่นะครับของประมาณนี้นะครับชุดผู้หญิง เนี่ยชุดผู้หญิงก็เติมเยอะอยู่นะครับ คือผมแจกหลายคลิปแล้วนะทุกคน แต่ว่าเขาไม่ทักมากันนะครับ ผมก็เลย จากคลิปที่แล้วก็อย่าลืมทักมานะครับ ผมจะถ้ายังไม่มีถ้าเขายังไม่ทักมาตอน 2 ทุ่มนะครับ ผมจะแจกคนอื่นเลยนะครับ ผมจะทำคลิปแจกคนอื่นนะครับ ถ้ายังไม่ทักมานะครับ ผมจะทำแจกเลยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับท่าทางก็จะประมาณนี้นะครับ ดูเอาเลยนะครับ ผมขอไม่พูดนะครับ นี่นะครับ กระเป๋าก็นี่นะครับ จะมีกระเป๋าแบบตำนานมากนะครับ กระเป๋านี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับกล่องดวงใจประมาณนี้นะครับ สกินรถก็เยอะอยู่นะเนี่ยร่มก็มีอยู่นะครับแอร์บอร์ดก็มีนะครับนี่รหัสนี้ก็เติมขั้นประมาณ2-3 ขั้นนะครับ นี่นะครับ แบบรหัสนี้ชุดผู้หญิงจะแน่นนะครับ ส่วนมากช่องผมจะมีแต่ผู้ชายนะครับ ส่วนมากนะครับ เราจะไปดูอาวุธกันบ้างนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ M4 นะพวกปืนอะไรก็จะประมาณนี้นะครับสกงสกาประมาณนี้เลยนะครับ SKS ตึงๆ XM8 เฟียวฟาร์มาสอะไร M60 ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ SKS ทุย AN94 นะครับพูดผิดไปไหนล่ะ นี่ครับ นี่ครับมี2 DI ด้วยครับโคตรจะตึงอะครับทุกคน AW 2กระบอกคา2กระบอกแบบเฟี้ยวๆจัดๆเลยนะครับ นี่ปืนพกดีกองดีซงดีเซิร์ตนี่กระทะลาวามินมาเชเต้ไม้เมสบอลคาตานะไม่มีสกินก็มานะครับ นี่นะครับระเบิด10 M7 900 นัดนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากแชร์แชร์แล้วก็แชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ครบล้านล้านซับเร็วๆด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ Alex ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ